ก่อนมาอยู่ข้างๆนี่คนละข้างลูก
หอมแก้มพ่อคนละข้างสิ
เอามา
เออพ่อทำให้หนูมาทั้งชีวิตแล้ว
อ่ะ
ลงโย
Happy
แล้วพี่ยาเราเข้ามา
Happy birthday to you
birthday
Happy
Happy birthday to you
Happy
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you
ให้ตรงนี้ทางที่ว่าง
Happy birthday to you
โอ้
Happy birthday to you โอ้โอ้
Happy
Birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เอาหอมแก้มพ่อ
เอ
หอมแก้มหอมแก้ม
เออ
หอมแก้ม
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกคน
ขอให้พ่ออ่ะขออะไรให้พ่อลูกอ่ะขออะไรพ่อ
ขอให้
ขอให้เป็นคาวไดมอนด์เร็วๆ
ผมไปนาน
เอ้ย
ๆอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ
อยู่นะ เออ
อย่าเพิ่งรีบรอดูก่อนรอดูผลก่อน
บอกให้พ่อ
อย่าเพิ่งรีบแก่อย่าเพิ่งรีบแก่อย่าเพิ่งรีบ
ใช่
อ่ะลูกอ่ะ
แก่
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เออ
พักผ่อนเยอะ
เออ
เออไม่
ๆเป็นอะไรอะนอนดึกตื่นเช้าเงี้ยไม่ดี
เออ เออ
นั่นแหละ
นะครับรักครับรักครับ
โอเคโอเคเอาก็เอาพรตรงนี้ก็เอาไปบอกกับหนูเนาะไปดูแลตัวเองด้วยนะโอเคป่ะ
นะครับ
ก็พ่อจะ พ่อกับแม่
กดข้างบนอ่ะข้างบน
มีความสุขก็คือ
อันนู้น
ลูกคิดได้คิดเป็นทำได้ทำเป็นโอเค
แล้วก็ลอง
รัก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 ทุกคนโอเคโอเค
จัดไป
ทุกคนขอบคุณทุกคนเลยนะ
อ่ะมากินเค้กลูก
ขอบคุณครับ
ครับ
โอเค
Happy birthday
ขอบคุณมาก
Birthday to
ขอบคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวมอบของขวัญก่อน
you
อ๋อ
เออ
ของขวัญมาเนี่ยมาตรงนี้มาตรงนี้มา
ยังไม่ได้ให้ของขวัญเลยมา
มาอาจารย์
อ่า
ให้ของขวัญ
เพื่อนมาเพื่อน
จะได้ดูแลสุขภาพ
อ่า
โอ้
อ่
ทั้ง
สุดยอด
า
แข็งแรงดี
เลย
เออ
ทั้งแข็งและก็แรง
โอ
อ่า
้
คลิปนี้นะคะ
โอเคพิสูจน์แล้วเหรอ
เออ
พิสูจน์แล้วพิสูจน์แล้ว
พิสูจน์แล้ว
คลิปนี้นะไม่ใช่ธรรมดานะคลิปนี้เป็นพิเศษนะคะอ่ะลูกอ่ะถือไปเก็บให้พ่อ
อาจารย์ ขอบคุณขอบคุณ ถึงอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแทนทั้งบริษัท
ทางบริษัทเลย
ทั้งบริษัทเลย
เป็นตัวแทนของบริษัทเราต้องขอบคุณ พ่อกับแม่เรานะพ่อเคนบอส
แม่บอกว่าฝาก
แม่เคน
Happy Birthday โค้ชด้วย
ขอบคุณขอบคุณเข้าใจเนาะเพราะว่าถ้าเราเคลื่อนที่ไปก็
ฝาก Happy Birthday ลูกชายด้วย
หลายคนก็ต้องขยับ
มา
ขอบคุณขอบคุณทุกคนขอบคุณมาก
พ่ อเป่าเค้กแล้วนะ
สุขสันต์วันเกิดฮะ
เรียบร้อยแล้วเป่าเรียบร้อัย
คร บคือดีแล้วไม่ต้องเป่าน้ำลายจะได้ไม่กระเด็น
นะ เพิ่งจะ เท่าไหร่นะครึ่งชีวิตเอง54เหลืออีกครึ่งหนึ่ง
55
เพิ่งเรียนจบ
นะอีกครึ่งหนึ่งเลย
เออ
อีก50ปี
คือผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะ
แล้วยิ่งถ้าเราต่อไปอนาคตเรากิน T2R Pro นี่ให้อยู่ได้เป็นร้อยร้อย
อ่ะ
ถูกอยู่เป็นร้อยปีเลยเราอ่ะ
อ่ะ ให้ลูกด้วยให้คือให้ทุกคน
อ้าว เจริญ พุทธเจ้าว่าให้
ไม่ใช่ปาดอย่างนั้นปาดตรงกลางดิ
เจริญอิทธิบาท
ตรง
ปาด
สี่
กลางเนี่ยตรงกลาง
กลางๆสิ
อ่ะแม่อวยพรวันเกิดเลย
อ้ายแม่โทรมา
นะ
เสียง
สวัสดีครับแม่
พ่อแม่อยู่ด้วย
พ่อ
เด้ เอ้ย
ให้เห็นเค้ก
ถือกล้องหน่อยนะ
Happy birthday
Happy birthday
เอาเต็งถือไว้เดี๋ยวเขาจะมา
Happy birthday
เห็นนะก่อน
to you.
ขอให้โค้ชวิเชียรมีความสุขมากๆนะคะ
เอา เอา
เดี๋ยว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 ยังไม่หัน
แล้วก็ สุขสมหวังดังตั้งใจ
อ้าว มืด สาธุ
รักรักรักนะคะ
ขอบคุณครับแม
ค่ะ
่
จังกิตอยากจะมาใช่ไหม
นี่ยังทำงานกันอยู่เลยเนี่ยยังทำงาน
ขอบคุณครับแม่
ทำงาน
กันอยู่คนเต็มบริษัทเลย
มาเลยอาจารย์กิต
อ๋อเหรอ
ขอบคุณครับแม่
โอเค
โอเคครับลูกจะ
มาเลยอาจารย์กิตมาข้างหลังเลย
ขอบคุณค่ะ
นะครับทำงานให้แม่สบายใจที่สุดนะครับไม่ให้เป็นภาระจิตใจนะครับแม่นะสาธุสาธุเข้าใจแล้วว่าทำไม
ยังแก้วไม่จุ๊บ
แม่รู้ไหมว่าเคยทำบุญวัดเดียวกันผมรู้แล้วว่าเราทำไมสนิทกันทำไมรักกันทั้งทุกคนเลยนะครับเคยทำบุญวัดเดียวกันครับสาธุสาธุสาธุ
<laughs> อื ม
ค่ะ
นะครับ
สาธุขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
<laughs>
ขอบคุณครับ
ไปละ
กด
อ่ะตัดกินเลย
กดไว้
เราก็ไม่อยากให้แม่มีเป็น
ตัดเลย
แม่บอกแม่ไว้
ภาระเรา
อาจารย์
ว่า
รู้แล้ว
ทินถาม 2XL เท่าไหร่
เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวจะโทรหา
กำลังดูอยู่ว่า
กำลังดูว่าจะชิมคี2XL เราได้เท่าไหร่
2XL ได้เท่าไหร่
ว้าว
วัดที่ เราก็เพิ่งรู้นะตอนนั้นเราก็ไปกันแล้วบอสครั้งหนึ่งเนาะ
ใช่ไหม
ฉันเนี่ย
อ่า
รู้มา ตอนที่เรา
และที่เราทำได้เราก็ทำ
ดำเนินชีวิตอยู่เนี่ย เราสงสัยว่าเขาทำไมถึงรวย
อืม
แล้วเราก็อยากรู้ว่าคนรวยเนี่ยเขาไปทำบุญวัดไหน
กินชิ้นใหญ่หรือชิ้นเล็กคะ ชิ้นเล็กนะ
อ่านหนังสืออะไร
เขากินกับอาจารย์
อืม
สงสัยมาตั้งนานแล้ว
กิน
ใช่
แต่พอมาอยู่กับบอสเรารู้เลย ว่าแล้วบอสทำไมให้เราไปทำบุญด้วย
ไปลูกไป
ที่ไหน
กินด้วยกันเหรอลูก
อ่ะก็ที่วัดบอสไง
อ๋อที่วัดวังยาวเหรอ
เอาขนม
ใช่
ช้อนเหรอลูก
ติด
แล้วก็คฤหาสน์เราอะเราทำไมถึง
เอาสองอันเหรอเอากิน
ได้อันนี้
ได้ใช้
ด้วยกัน
ไปยัง
ประโยชน์กับบอสซึ่งบอสมีความสุขมากที่เราเข้าไปใช้
อ่ะลูกอ่ะ เนี่ยช้อนอยู่นี่ไง
อืม
บอสมีความสุข
งั้นฉันไปใช้แล้ววันเนี้ย
ใช่เห็นทุกคนที่ไปใช้เนี่ยจริงๆบอสมีความสุข
<laughs> จะไปใช้ประโยชน์
ซึ่งรู้ไหมว่ามันอานิสงส์ของพวกเราที่เราเคยทำบุญร่วมกับเขามา
อืม
แล้วเราก็เขาเรียกอะไร เราจะไม่เจอคนแบบนี้
ถ้าไม่อยู่ด้วยกันถ้าไม่ใช่คนแบบเดียวกัน
เพราะว่าคนอื่นที่เราเจอมาสัมผัสมาเขาไม่ให้ไปเหยียบไปย่ำเลยนะบ้านนะเอาบ้านเราเนี่ยจะถ้าพูดของบ้านเราเนี่ยเรา
อืมใช่ใช่
กินกับอาจารย์กิน
ไม่มีคนอยู่นะไม่ให้ใครมาเลยนะ
เออใช่ไหม
เนี่ยโอ้โหนี่ บ้านเราไม่มีอะไรเลยนะแต่ประตูเนี่ย ดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกกลัวคนเข้าแต่บอส
ล็อกอย่างดีอ๋อ อืมใช่
ให้นาทีก่อน
ไม่ห่วง
ใช่เปิดไว้
ไม่ห่วงเขาปล่อยสมบัติมากกว่าเราอีกก็คือสภาพจิตใจเขาแตกต่างกันแต่เราได้ไปอยู่ตรงนั้น
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
โหมินการทำธุรกิจ
โชคดีมากเลยนะ
ไปแล้วนะเอาเดียวกัน
มินแต่งงานนะ
ไปแต่งที่นั่น
ถูกต้อง
เฮ้ ย เดี๋ยวฉันไปหาที่นั่น
สถานที่ไม่โคตรแพงเลย
เออเดี๋ยวฉันไปเอาผัวกันเดี๋ยวฉันเอาเขาไดมอนด์ก่อนแล้วค่อยเอาผัว ฉันบอกเธอแล้วฉันจะเอา
ไปแต่งที่คฤหาสน์
อาจารย์ชินเขาบอกว่าไง
อ่ะ
แบงค์20กับแบงค์พันล่วงแกจะเก็บอันไหน
เก็บทั้งสองอันเออ
ก็ไม่เอาทุกอย่างเลยดิ
เออ ขออันนี้
นี่อัพไลน์เนี่ยฉลาดไหม
ฉันเอา ฉลาดฉลาดเอาผัวที่นี่เลยฉันจะจำตามเขาแล้ว
ก็ทำอย่างนี้
ฉันชอบที่เขา
ว่าสละ
เอาผัวเด็กเนี่ย อิจฉาเรื่องเดียวนี่แหละ
งอแงนะเว้ย
งอแงใคร
รับได้ไหม เด็กอะ
ไม่น่ารัก
อยากจะรู้เขาไหมเนี่ย
ไม่รู้หรอก
อาจารย์นี่ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
อืม ไม่มีอะไรเลย
ไม่มี <laughs> อะไรเลย
<laughs> อย่างนั้นฉันก็ไม่เอา
ไม่ใช่